ต่อไปจะเป็นวิธีการทำปฏิบัติการที่ สองจุดหก โดยใช้คำสั่ง Do-While ในการวนรอบเพื่อรับเลขจำนวนเต็มหนึ่งจำนวนเป็นค่าเริ่มต้น จากนั้นแสดงลดลงไปจนถึงศูนย์โดยลดทีละสองค่านะครับ วิธีการทำดังนี้ครับ ให้เราประกาศตัวแปรนะครับ ที่รับจากแป้นพิมพ์เป็นค่าเริ่มต้น ในที่นี้จะใช้เป็นตัวแปรชื่อว่า start และตัวแปรที่ใช้ในการแสดงผลตัวเลขในการวนแต่ละรอบเป็นตัวแปร num ทั้งสองตัวแปรเป็น integer นะครับ ใช้ output แสดงข้อความป้อนเลขจำนวนเต็ม จากนั้นใช้ input เพื่อรับค่าจากแป้นพิมพ์ เก็บไว้ที่ตัวแปร start กำหนดให้ตัวแปร num มีค่าเท่ากับ start ซึ่ง start นั้นเป็นค่าเริ่มต้น ในแต่ละรอบ เมื่อมีการป้อนค่าเข้ามาเป็น สิบ จะถูกเก็บไว้ที่ตัวแปร num หรือป้อนเป็น สิบสาม ก็จะถูกเก็บที่ตัวแปร num เช่นกัน จากนั้นใช้คำสั่ง Do-While โดยเมื่อมีการกำหนดค่าเริ่มต้นที่ num แล้ว จะมาแสดงผลเป็นตัวเลข num และช่องว่าง โดยไม่ต้องใช้คำสั่ง new line นำเครื่องหมาย checkbox หน้า new line ออก จากนั้นใช้ assign กำหนดให้ num มีค่าลดลงทีละสองค่าคือลบสอง และนำไปเปรียบเทียบในคำสั่ง do while ว่าในกรณีที่ num นั้นมีค่ามากกว่าเท่ากับ ศูนย์ จริง ให้แสดงผล num และช่องว่าง จากนั้นลดค่าลง สอง ค่า เช่น start ป้อนเป็น สิบ แสดงผล สิบ ช่องว่าง และ สิบ ลดทีละสอง เหลือ แปด นำไปเปรียบเทียบไปดูว่า num คือ แปด มีค่ามากกว่าเท่ากับ ศูนย์ จริงหรือไม่ ถ้าจริงแสดงผล แปด และลดลง สอง ค่าเหลือ หก เปรียบเทียบไปแบบนี้เรื่อยๆ จนกระทั่งค่าในตัวแปร num นั้นไม่ได้มีค่ามากกว่า ศูนย์ เป็นเท็จ ก็จะออกจากลูป ดูวิธีการทำงานนะครับ สั่งรัน จากนั้นป้อนเลขจำนวนเต็ม สิบ จะเห็นว่าโปรแกรมแสดงผล สิบ ลดลงทีละสองค่าจนถึง ศูนย์ รันอีกครั้งหนึ่ง สิบสาม ก็จะเห็นว่าโปรแกรมแสดงผลลดลงตั้งแต่ สิบสาม ไปจนถึง หนึ่ง โดยใช้การลดลงทีละสองค่าเช่นเดียวกันครับ